อ่ะ
อ่าครับ
<laughs>
สวัสดีครับ เอฟ ซี ทางบ้านเนาะครับ
คุยเรื่องอันตัวเลขของสายฟ้าสักบัดเนี่ย ตามพอ นั่นรวด เอา
สายฟ้ากะทิให้เม็ดเดียวแล้ว
เอาเลข ค่ะก็เม็ดเดียวก็ได้เลขฟันเลขหรือว่าฟันมือมาจากไหนเรา
มีอยู่
คุยกันทักทายปีใหม่เนาะท่านผู้ชมปีใหม่แล้วค่ะ
มีเลข สูตร เลขโบราณเลขสูตรเนาะครับสูตรก็จักไปใส่บ่ได้อยู่เฮียนสามสี่เดือนเฮียแหละครับสูตร สูตร
ซื้อมาแต่ตัว
เอายี่สิบสี่งวดด้วยกันสูตรสายฟ้านั่น
บ่
สูตรเทวดา
อืมค่ะ
แต่ว่ามัน ใส่มาสามปีเลยแต่ว่าปีหน้าเนี่ยจะติดตามเลขพระงังเนาะเดี๋ยว สิเฮ็ดให้ เอฟซี
มา
แบบ
มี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 นั่นเอาเอาน้ำมา
มีมีพอแล้ว พอแล้ว
เปิดขายเนี่ย
อันใด
อยู่แถวเห็นพระงังบ่
เห็นแล้ว
เอาเออมีมีเอาเอามาให้เพิ่นบูชาน้ำเนี่ยพระ
เดี๋ยว เฮ็ดให้ เอฟซีทางบ้านเนาะ
หน้าจอหน้านั่นเนาะหลายๆองค์
เดี๋ยวจะเริ่มปีใหม่
บ่ถ้าเริ่มปีใหม่
ปีใหม่เนาะครับเนาะเบิ่ง
มีมีองค์หลวงปู่เศียร
ครับ มีมีมีหลายอยู่ครับผมเพราะว่า
แล้วก็ เออมอมันมันเอาให้ เอฟ ซี เป็นไปเช่าบูชาซะในราคาที่
มาเอามาเขียนมาเขียนมาเขียน
ในราคาที่มันบ่แพง
ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับให้สายฟ้าคนเดิมอีกสองข้างหนึ่งนะครับ
ปู่ทวดก็มีจังซี่นะเอามาให้มันมันหลายแห้งเพิ่นแอบบูชาแบ่งกันบูชา
มีมีอยู่ อ้าวงวดนี้จับคู่ให้นะครับสายฟ้านะครับเนาะ
ให้มีแต่พระพุทธรูปใหญ่ซะเต็ม พระพุทธรูปใหญ่คู่บ้านคู่เมือง
ครับผม
ถ้าสายพาไปเที่ยวงานพระธาตุเชิงชุมอยู่ดอก จะขึ้น จะขึ้นในจะเว้น
เด่นเนาะครับนะเด่นบน
เอาคือเขียนเอาเอง
ไม่เขียนเราเองวะดิ เด่นบน ไล่น้ำเนาะครับเนาะ แต่ว่ากัน บ่ได้ให้ เอฟ ซี มาหลายงวดแล้วนี่ แต่ว่ามันเข้า
เป็นหยังคือบ่ให้ เอฟ ซี หลายเป็นหยังคือบ่ให้เอฟ
มันเข้าเทละตัวพี่น้อง
ซี
เข้าเทละตัวเรียกวิ่งไง
เป็นเฮ็ดเฮ็ดอิหยังคือจะบ่ให้เพิ่น
เด่นบน
ฮะไปทำภาษาอิหยังก็
ยังมักคือเก่าอยู่ใจป่านี่เป็น
มัก
มักเกียรติ
บ่ ยังมักคือเก่า
เจ็ดนาะครับเนาะจับคู่นะครับวันนี้เอาเบาๆหลายดอก
เอ้ ย ยังมักคือเก่า
มักคือเก่านั่นแหละ
มักอิหยังค่ะ
จับคู่
มักอะไร
เป็นสิว่าคือเพิ่นต้องไปเอาสายฟ้าสายฟ้าฟ้าขาดอยู่เอาสาย
เอา
<laughs> จัดไผเป็นไผครับตัวเลขมานี่ก็ปวดหัวอยู่มาลุ่มเผาอยู่แต่ละมือแต่ละเว้น ศูนย์นี่จะความไม่ได้มือขึ้นแต่ศูนย์มาบ่ฝันไม่ฝัน
โอ้ ยังเว้นดิ
ฝันมาบ่ฝันมันนี่ไม่เอา
ยังเว้นไงสุดแห้ง
ไม่ฝันว่านอนบ่หลับแล้วลงมือ แต่ว่าตัวเลขมีในใจอยู่แล้วงวดนี้ อ่ะเรียกวิ่งเนาะครับสายฟ้าให้ไปรวด วิ่งบนให้งวด
ไปซื้อลอตเตอรี่ที่บัดนี้แล้วจากนี้
ให้เจ็ดตัวเลขลอตเตอรี่ก็มาแล้วบ่ได้ว่าสิออกเฮียนครับมื้อนี้รถลากก็หลาย
เป็นหยัง ว่า
ว่ากัน
เฮ็ดหยังคือสิบ่ไปอีก
ระมัดระวังไว้รอบคอบดิ เพราะว่าเห็นอุบัติเหตุเนี่ยย่านนะสายฟ้าเป็นคนย่าน
เนี่ยเนี่ยเฮาบ่ได้ไปไสอยู่ไกลหนึ่ง
อุบัติเหตุครับผม เอาฝากกดไลค์กดแชร์ให้เรานะงวดนี้ให้วิ่งวิ่ง วิ่งไปที่เจ็ดนะครับนะ
บน
โดยบน
สี่เจ็ดสามเลยแหละเนาะ
จับคู่ บอสิจับคู่ให้อยู่
บ่ล่ะก็เอาซื้อเว้าเลขดังไง ดังมาแรงเลยค่ะ
แรงครับแต่ว่าตัวเลขมันส้นกันดิ จับคู่ให้นั่นส้นแต่ว่าที่ให้
อย่าให้มันส้นกันต่อให้มันหลุดออกไปซะให้มันเข้าไปฮอดกองสลากรถ
อืม ที่ให้แบบเด็ดๆตัวงวดนี่
นั่นล่ะอย่าให้มันส้นไผเถอะ
เจ็ด
ให้มันถือรถ เต็มเต็มรถอืมหก
สามครับ ให้สี่คู่เลย
โอ้ยให้เพื่อที่ให้ตัวเดียวสั่น
กันไว้กันไว้ว่ามันใจปันใดเดี๋ยว ถือด่านะครับเนาะ
ธรรมดาดอกเพิ่นก็รู้อยู่
คอมเมนต์มากกับคอมเมนต์มากกับขอบคุณนะสำหรับคอมเมนต์ครับผมความคิดเห็นดีๆเดี๋ยวจะเอาไปพัฒนาปรับปรุงครับผม
ใครด่ามาแล้วด่ากลับไหม
ไม่ไม่ด่าครับมีแต่ขอบคุณครับเพราะว่า
อย่ายุ่งว่าสิบอก
พ่อแม่บ่ได้สอนให้ด่าคนบ่ให้เว้าให้คนอื่น
เอา คือสีแรงใช่ปะ
นะครับ
เคยสอนอยู่บ่พ่อแม่
เพราะว่า สอนอยู่เพิ่นบ่เคยสอนให้เว้าให้คนอื่นจักเที่ย
บอก
งวดวันที่สองนะครับสองมกรา
คือบอกให้เมียอยู่ปั๊บปั๊บสั่น
ผัวเมียเขาก็บอกให้ด่า
ว้า ย บ่สอนบอกคนอื่นแต่ว่าสอนบอกให้เมีย เมียบ่ได้สอนให้บอกที่เพิ่นเจ้าของบอกเองเนี่ยใส่ฟ้าส่วนมาก
เน้นให้โลดได้งวดนี้
ฮะ
ฝันพ่อเดือนสกาวอยู่
ยั่วอีกแล้วเนี่ยเอาความป่านี่นั่นมาเว้านี่
ฝันว่าใส่ส่งยิน ว่าฝันอยู่
ป้ากับฟันเฮ็ดเดือนสกาวกับแม่
ฝันว่าใส่ส่งยินว่าซั่น
เรียกถือก็แล้ว
ว่าเป็นสิแม่นอยู่บ่งวดนี้
บ่แม่นเพิ่นใส่ส่งยี่แต่บ่ได้ฝันดอกเพิ่นใส่อีหลี
บ่ฝันนะครับ
เอาเอาเป็นความจริงแล้วมาบอกเป็นฝัน
ก็บ่จะเขียนให้ เอฟ ซี ปานใดดอกเขาสิว่าเฮ็ดขี้ไล่เด้ว่าซั่น
เอา หน้าตาก็ขี้ละได้อยู่
บ่ไล่เด้อครับบ่ไล่เด้อครับ
เลยครับมึงหน้ายิ้มรถแอะยิ้ม
เอ้า ฝากกดไลค์กดแชร์บาทนี่จับให้สี่คู่สี่คู่บ่มหัศจรรย์ดอก
ไถไปอีกเนี่ย
สี่คู่นะครับเนาะงวดนี้ ถ้าเป็นเขาก็ติดตามงวดต่อไปนะครับก็ติด
คันเขาบ่เขาก็ติดตามคือเก่า
บ่ติดตามบ่ได้ครับเพราะว่าเฮ็ดคลิปลงให้คือเก่า
เออ
ครับผม
นั่นละ
เอ้าบาทนี้
เพราะได้หวนอยู่ด้วยล่ะ
บ่เว้าหลาย
ด่าลงออกอากาศได้บ่
เด่น บนเนาะครับเนาะบนบ่มีล่างนะครับนี่เด่นให้นะบนล้วนๆ
เอาลอตเตอรี่เขาสิบ่ได้ได้บ่
เจ็ดเนาะครับ เจ็ดมักคือเก่าเบิดปีพี่น้อง ห้าเก้าเจ็ดนั่นสายฟ้านั่นอีเคยเลยเด้ว่าท่านฝันจักเทีย
เอาเหล็กอยู่ในนี่
แต่ว่ามักเจ็ด จับคู่ให้ไปที่เจ็ดสามนะครับเจ็ดสอง วงกลมเป็นเป็นตัวเนียนนะครับเจ็ดสองเจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์นะครับ
อืมสวยๆอยู่ดอก
งวดนี้ สวยผู้ใดมากรักเจ็ดนี่บ่พลาดกับผมคิดว่า รอดยากครับไปมากรักเจ็ดรอดยาก
บ่ค่อยสำหรับบ่ค่อยรอด
เอา กลับหัวให้กันหน้าทางนี้
เล่นไปเล่นไป
อ้าวฝากกดไลค์กดแชร์ที่เขาเอฟซีทางบ้าน
ไม่ ให้เพิ่นได้จมให้เพิ่นได้เว้าให้เฮาหลาย
แคปหน้าจอไปก่อน
เฮาก็บ่ได้เป็นอิหยังกับเจ้าเพิ่นกับเจ้าสิเป็นแทนเฮา อืม
อ่ะ
เจ้าสิมีอารมณ์ก็เฮาเฮาบ่ได้เป็นหยัง
ครับผมสนุกสนานนะครับเนาะสวัสดีปีใหม่นะครับเอฟซี
บางคนเขามาก็สิมองอุ๊ย
ทางบ้าน
ทำบ้านทำงานอะไร หยุดหยุดเลยว่าอย่ายุ่ง อย่าดูคนอื่นดูตัวเอง
ไม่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 มาบาท
ห่วย
ผลิตภัณฑ์
อย่ายุ่งอย่ายุ่ง
อ้าวฝาก ผลิตภัณฑ์นะครับเนาะ ออยพัดสิบสองออยพัดนะครับ
ตาผ้าตาม่วน้ำตาไหลเป็นเบาหวานขึ้นตาท่านได้
แก่ ตาฟ้าตาม่วนน้ำตาไหลขี้ ตาออกนะครับตื่นเช้ามา ก็รับประทานเลยนะครับในราคาของเขากับกระปุกละสี่ร้อยสองกระปุกแปดร้อยนะครับสามกระปุกหนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทนะครับฝากกดไลค์กดแชร์
กระปุกละสี่ร้อย หนึ่งร้อยสิบพัน
ครับผม เอฟ ซีทางบ้านนะครับ
พันร้อย
อ่ะมึงตัวเลขอีกครั้ง
เจ็ดนาทีเลย
อ้าว
ย้ำอีกรอบ
เด่นบนนะครับจับคู่ไปที่ เจ็ดสามเจ็ดสองเจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์นะครับสำหรับตัวเลขของสายฝากครับบ่มีอย่างไรครับคลิปนี้
ก่อนหวยออกเนาะ
อ้าวก่อนหวยออกครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาท่านผู้ชมทางบ้านไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณหลายๆค่ะที่ติดตามสองคนผัวเมีย เอามันพันในครบแปดนาทีอยู่เนาะ พอละไม่ต้องเอาโซ่มันนั่น
เบอร์ ติดต่อนะครับเนาะติดต่อมา
นั่นบ่ได้ เบื่อพวกนี้บ่
เบอร์โทรนี่แหละผู้ใดอยากเว่าก็เดือนสกาวก็ติดต่อมาเนาะครับเอฟซีทางบ้าน
ส่วนมากจริงจะคุยกับสายฟ้าหลายกว่า
ใครอยากเว่ากับแม่บ้านก็ติดต่อมา
ไปยังขายแม่บ้านบ่นั่นเบอร์นั้น
เบอร์นี้นะครับ ศูนย์หกสองนะครับเก้าแปดสามหกหกเจ็ดหนึ่งครับผม
ขายแม่บ้านบ่ ขายแม่บ้านบ่เบอร์นั้น
สนใจ
แม่แม่บ้าน
สนใจอะไรนี่
แม่บ้าน
เดือนวันนี้เนี่ย
เออ
อ้าวขายก็ขาย
อืม
ไปที่ซื้อก็มาซื้อ
ขาย ขายเมียแล้วขายเท่าไหร่ละขายเมียเพิ่น กับเพิ่นมาซื้อได้อีหลีดิ
มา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 
ฮะ
เดี๋ยวจิจับส่งไปเขมรเบิดเลย <laughs>
เอาเอาตามนี้ละ
อ่าครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมขอบคุณครับ
ครับขอบคุณอะไรครับที่เขามาติดตามทางช่องเดอะสกาวครับช่องสายฟ้า สุขสันต์วันปีใหม่ไทย จงเป็นสุขใจสวัสดี